ก้อยต้นหอยลองลอง
มาฉันมาเอาฉันมาให้หนู
นั่นเอา
ได้ไหมคะ
นี่ นั่นตัวหนึ่ง
เอาฉันมาให้หน่อย
อ๋อหนึ่งตัวค่ะวันนี้เราจะมาตักหอยนะคะ
เอายก ไปให้ป้าด้วยยกให้ป้าด้วย หอยเอาดูดูไปนั่นเห็นไหมเดี๋ยวมา
เอามาเอาฉันมา
อ่ะดูตักเร็วลูกตักเร็ว
ไปหาดูหาดูมามาทางด้านนี้
ไหนคะนี่ค่ะ เราจะมาตักหอย
นี่
สระข้างทางนะคะ อื
นั่น วันนี้นี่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 เจอแล้วเจอแล้วนี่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 
ม ใส่พ่อใส่ อ๋อ นี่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 
อืมนั่น
อืมนี่พ่อสองหน่วยนี่ อีกข้างๆกันนะ
นั่นต้องใส่ใส่
นี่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 ที่มันจับอยู่หญ้าอีกสองหน่วยอ่ะ นั่นละพ่อยับลงไปนี่ เออ นั่นละทั้งหน้าน่ะพ่อ
ใส่ตา
น้อยๆนั่น
ใส่ตาว่าดีหน่อยนี่น่ะ
นี่พ่อนี่
ใส่อยู่ใส่
นี่
แม่นอยู่บ่มีอยู่บ่
เอานี่เดี๋ยวนี่นี่นี่โมเมนบ่
บ่แม่น
เอา
เอา
อ๋อ
นั่นสองลูกเอา
อันนี้ อ๋อ อันนี้ลูกใหญ่
ลูกใหญ่เอาจับเอา
อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ
เป็นหอยโข่งตัว
อ๋อให้โขยอุ่นนี่อุ่นอย่าไปใกล้ถนนนะคะมาลูกมา
บ่ บ่แม่นระวังใจไกลถนนพันน้องมาพี่พาน้องมาพี่จะไกลถนนพา
มาลูกมาเข้ามาค่ะ เข้ามาเข้ามา
พายุ
น้องมา
ยุ
เอาใส่ถัง
มาใส่ โอเคยุ
ไหน
ใส่ถัง
อือหื
ยุ
อเยอะมากค่ะ ไออุ่นไปทำอะไรคะ
พายุ
มา ค่ะ
จับตกหอยไปปล่อยน้องใหญ่
นี่มาดูคุณตาไปตักหอย
มาลูกมานี่นี่เห็นบ่นี่
ตักเอาหอยโข่งไปปล่อยหนองใหญ่ใช่ไหมคะตา
ไปปล่อยนี่แหละห่วยนั่นเห็นบ่เอายกขึ้นด้วยยกขึ้นด้วยยกขึ้นด้วย
อืมไหนลูกไหน ไหน
สายยกขึ้นด้วยสายฟ้า
โอ้โห
อะสายฟ้าไป
ยุพายุ
สายฟ้า
อ๋อนั่นเดี๋ยวพ่อตัวนึงอ่ะ
ไม่ได้ปลามาแล้ว
เออ นั่นแหละ อืม
เออ
นั่นตัวฮะนี่ตัวเล็ก
ต้องได้ปลาตัวใหญ่อะ
อ่ะเก็บเอาลูกเก็บเอา
นั่น มาไอออกมาจากถนนพี่มาพี่ลูกมาออกมา
เข้ามาลูกเข้ามาข้างในนะคะ
ตัวเล็กมาก
มาลูกมา เข้ามาข้างในนะคะ
ตัวเล็ก
โอ้เพิ่นมักจังซี่อยู่ติ
ค่ะ
นิดหน่อยเพิ่นก็มักอยู่ก็มันเลยมันเลี้ยงให้มันเรียนรู้นะ
แมนค่ะ
มันเพียกับพาออกไปตรงหน้า
แมนพ่อไปตักยังสิล่ะ
ครับ
โอ้ผักบุ้งกับงามเนาะนี่นี่ผักบุ้ง
อืม
ผักบุ้งก็สวยนะคะ
ก็ถูก
หนูไปนะ
งูตามเลยตัวนั้นน่ะ
หาถ้วยตาเลยอุ่นมีอีกไหมนี่
เขาตามตอนนั้น ทำตามสายสิเผื่อมันมีปลาสักตัวพูดงูตาม
ไหนเด้อ
ได้กี่ลูกแล้วคะ
เลยตามพระไปเอาปลา
ไหนลูกหอยนะเอามาโชว์หน่อยสิ
เอาหอยมาโชว์หน่อย
ไหน
โชว์ในถังหน่อยเร็ว
โอ้โหได้ห้าหน่วยแล้ว
พายุ ยุ อู้
หาดูผักบุ้งก็งามงามเนาะค่ะ พี่น้องจ๋าผักบุ้งก็สวย เดี๋ยวเราจะพาไปตามล่าหาหอยโขลงนะคะ
พระพระพระ
ไปถังไหนเลย
มาตักหอยโขลงไปปล่อยหนองใหญ่
ไหนอยู่ใส่อยู่ใส่
ตักหอยโขลงไปปล่อยหนองใหญ่
ใส่ตาดี ตาดีๆ ไป ไปไปบ่อต่อไป นี่บ่นี่
นี่ว่าพ่อ
เห็นบ่สายตาดีๆหน่อยเด็ก
อืม ป่ากะสิมีอยู่เด้พุ่นพุ่นป่าเนาะ
ตะกี้ผมมา
พุ่นพ่อ
ตะกี้มันลงผมมาสอนไปปล่อยผมตัว เดี๋ยวสวนมันอย่ามันตายนะไปเขียง
เออ ไปปล่อยพุ่นมันเป็นน้ำเบิดได้นั่น
คุณกับแม่นครับนี่
อืมสุดไปเลยพุ่น
นี่ละของมาต่อไปอย่ามาสายมา
อืม โอเค
โอเค
ไปหนองใหม่กันใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคป้าเจ๊ เจ๊ปิดรถค่ะ
ไปเฮ็ดอีหยังบ้าง
ไออูนปิดรถแล้ว เห็นไหม ตาเริ่มไปหาหอยทางนู้นแล้ว ไออูนปิดค่ะ โอเค นี่แหละค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศเพื่อมาออกกำลังกายยามมื้อแลง สวยมาก โอเคค่ะไออุ่นบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย พบกันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาหอยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ